วันนี้จะพามาดู Toyota Commuter เดิมๆนะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เรามาเปลี่ยนเป็นถ่ายแบบรถเดิมๆนะครับผมสำหรับใช้งานนะครับ ไม่แสนต้นๆนะครับผมรถพร้อมใช้งานสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะครับผม ลำโพงแอร์ จุดไฟอะไรทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมรถสภาพดีๆนะครับ คันนี้เพิ่งทำความสะอาดล้างเสร็จนะครับผม ก็เลยนำมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นี่ภาพสวยๆนะครับผม ดูกระโปรงหน้ากันบ้างนะครับผม น้ำมันเบรกนะครับผมใหม่ๆนะครับผม หม้อน้ำนะครับ หม้อพักหม้อน้ำอะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับผมน้ำยาใหม่ๆนะครับ รถไม่ชนหนักนะครับผมไม่มีการชนหนักทั้งสิ้นนะครับ ปีสิบเจ็ดนะครับผมไม่แสนสี่หมื่นนะครับผมนี่สภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับผม เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ นี่เครื่องยนต์นะครับผม สภาพใหม่ๆจุดเม็ดอาร์ตน็อตไม่ขยับเขยื้อนนะครับผม นี่นะจุดเม็ดอาร์ตนะครับผมแผ่นเพจอยู่ครบนะครับจุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบนะครับ คันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องของเหลวนะครับผมเราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ คันนี้เรารับประกันเครื่องยนต์ด้วยนะครับผมสามเดือนลูกค้าท่านใด ออกรถตู้ไปไม่มีประกันเครื่องยนต์เครื่องยนต์เรามีให้นะครับผมมีปัญหาอะไรขับเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยเรารับประกันเครื่องยนต์ไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมหรือพลิกคว่ำนะครับผมถ้าลูกค้านำไปตรวจเจอว่าเคยชนหนักน้ำท่วมหรือพลิกคว่ำมานี้ลูกค้านำมาขายคืนได้เลยนะครับผมเราซื้อเต็มจำนวนที่คุณลูกค้าซื้อไปนะครับผมจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ ภวัต ออโต้ ช่อง YouTube ภวัต ออโต้ ด้วยนะครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ